สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะหลิงก็อยู่ที่ TABs Dental Clinic ค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะหลิงจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับการจัดฟันรูปแบบใหม่นะคะ ที่เรียกว่า Invisalign ซึ่งหลายๆคนเนี่ยให้ความสนใจกันค่อนข้างเยอะ โดยเฉพาะในกลุ่มของศิลปินดารานักแสดงทั้งหลายแหล่นะคะ ไม่ว่าจะในไทยหรือต่างประเทศ ซึ่งวันนี้ ข้อมูลทั้งหมดนะคะก็ จะต้องได้รับการตอบคำถามจากคุณหมอใช่ไหม เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปเจอคุณหมอกันเลยค่ะ
อันนี้คือโฉมหน้าของผู้ตกเป็นเหยื่อในวันนี้ ตอนหน้าแบบเพิ่งตื่น
รู้สึกยังไงคะ
ตื่นเต้นนะเหมือน ผ่าฟันคุด
<laughs> ไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้น
<laughs> เป็น เป็นประสบการณ์ที่เลวร้ายมากเลยครับผ่าผ่าฟันคุด
คนนี้คือไม่ได้หาหมอฟันมานานแค่ไหนแล้วค่ะ
โอ้โห <laughs> ปีกว่าแล้วฮะ
ปีกว่าแล้ว
ปีกว่าแล้วครับ
มันดูแล้วปรับเก้าอี้ดูในปากก่อนเนาะ โอเคได้เลยค่ะ โอเคจริงๆว่าถ้าเกิดก่อนทำเคส Invisalign เนี่ยมันก็จะต้องเคลียร์ช่องปากทุกอย่างมีอุดฟันขูดหินปูนหรือว่าถ้ามีฟันคุดอะไรก็ควรจะต้องจัดการให้เรียบร้อยก่อนเพราะว่ารอยพิมพ์รอยสแกนตัวเนี้ยเราจะทำขึ้นมาเป็นโปรแกรมการเคลื่อนฟันนะคะของคนไข้คนนี้ก็มีหินปูนนิดหน่อย โอเคเดี๋ยวกัดฟันไปก่อนก็ได้ค่ะ ก็เดี๋ยวจะเริ่มสแกนจากฟันล่างก่อน ตอนนี้ก็จะดูสแกนเรื่องการสบฟันของเขา อืมโอเคคราวนี้พออีกข้างหนึ่งใกล้เสร็จแล้ว กัดฟันได้เลยค่ะ กัดแน่นๆนะโอเค เรียบร้อย
ตอนที่ใส่เครื่องมาผมรู้สึกอุ่น
อุ่นที่ตรงหัวเครื่องใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
แต่ไม่ถึงกับร้อน
อ๋อไม่ร้อนครับไม่ร้อน
โอเค ได้ อาจจะแบบดูมีลมๆ
ใช่ครับ
อุ่นๆนิดนึง เนี่ยแล้วก็เราก็จะเช็คว่าที่เราสแกนฟันตรงกับในปากคนไข้ไหมกับที่เขาตำแหน่งการกัดของเขาเนี่ยค่ะ โอเค อันนี้ก็เสร็จแล้วสำหรับการสแกนฟัน รู้สึกสบายกว่าเวลาปกติไหมเอ่ย หรือว่า
ดีนะครับ
โอเค เดี๋ยวลุกขึ้นบ้วนน้ำได้เลย
หน้าแบบหลอน
<laughs> อยากเห็นมากเลย
อยากเห็นฟันตัวเองใช่ไหม เนี่ยหลังจากสแกนก็จะขึ้นมาในรูปในเครื่องเลยว่าฟันของเรามีเป็นยังไง
อืม
สภาพเป็นยังไงบ้าง
เป็นไงบ้างคะ
น่ากลัวมากเลยอะ
<laughs> ไม่เคยเห็นฟันตัวเองชัดๆขนาดนี้ใช่ไหม
น่ากลัวมาก
แต่ถือว่าฟันโอเคนะคะ ฟันสบค่อนข้างดีเลย
ไม่ได้ดูแบบว่าฟันเขาเรียกว่าฟันล้ม
ก็ไม่ได้ถึงกับล้มนะคะ
ครับ
ไม่ ไม่ถึงขนาดนั้นอาจจะงุ้มๆนิดนึง แต่ว่าก็
เพราะว่าผมผมหยุดใส่รีเทนเนอร์มาน่าจะสองปีได้แล้ว
อืม แต่ก็ถือว่าค่อนข้างโอเคนะคะ มันก็แอบมีบิดบิดหมุนหมุนกันนิดหน่อยตามประสาคนที่เคยจัดฟันแล้วไม่ได้ใส่รีเทนเนอร์ แต่ก็ถือว่าก็ยังยังโอเค
ยังอยู่ในสภาพที่ไม่ไม่หนักใช่ไหมครับ
ใช่ ไม่ <laughs> ไม่หนักไม่หนัก
<laughs> ไม่หนักเลยโอเค
ถือว่าโอเคอยู่ใช่ค่ะ
อุ่นใจ
ก็เดี๋ยวถ้าตัวพอสแกนฟันเสร็จเราก็จะส่งข้อมูลไปเพื่อทำตัว ClinCheck ถ้าอยากจะทำ Invisalign ก็จะทำเป็นโปรแกรมฟันขึ้นมาว่ามีการเคลื่อนฟันยังไงตามแผนการรักษาที่คุณหมอวางไว้ค่ะ ก็จะเป็นเป็นโปรแกรมกลับคืนมาจากทางบริษัทค่ะ
อย่างนี้สภาพอย่างนี้คาดว่าใช้เวลานานไหมฮะ
โอ้ยถ้าคนนี้จัดไม่นานละค่ะ มันก็จะมีแก้ปัญหาแค่นิดๆหน่อยๆ ส่วน
ครับผม
เรื่องระยะเวลามันก็ขึ้นอยู่กับว่าการสบฟันหรือว่าปัญหาของไข้เป็นยังไง แต่ของในเคสเนี่ยก็คือว่าฟันมันหมุนนิดหน่อย มีบิดบิดกัน
อื
แล้วก็มีฟันที่สบลึกกันสักนิดนึง
ม
การแก้ไขปัญหาก็ไม่น่านานค่ะ อาจจะแค่ประมาณสักช่วงหกเดือนอะไรเงี้ย ก็น่าจะเสร็จแล้ว เพราะว่าไม่ได้มีปัญหาอะไรอย่างที่บอก
ได้ครับตรงนี้ก็คือขั้นตอนเนี่ยคือเสร็จละ
อืม ค่ะ
ขั้นตอนต่อไปก็คือการส่งข้อมูลกลับไปให้ทางบริษัทเพื่อออกแบบ
ใช่ ออกแบบตามแผนการรักษาที่ทันตแพทย์วางไว้
โปรแกรมตามแผนรักษา ครับผมทีนี้พอพอถึงเวลาจากจากบริษัททำเสร็จเรียบร้อยก็จะส่งกลับมาที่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 ร้านใช่ไหม
ค่ะ อ่า ใช่ ก็กลับมาให้ให้ทางคุณหมอที่เป็นเจ้าของเคสดูว่าแผนการรักษามันตรงตามที่อยากที่วางแผนเอาไว้ไหม แล้วก็มีการต้องปรับแก้อะไรอีก
ครับผม
มันก็จะเป็นการคุยกับทางหมอ หมอก็ให้มาอ่านัดคนไข้มาให้ดูว่าแผนการรักษาฟันจะเคลื่อนแบบนี้แบบนี้ คนไข้โอเคไหม ถ้ายังไม่โอเคเราก็จะกลับส่งคอมส่งคอมเมนต์ ส่งการแก้ไขกลับในโปรแกรมนั้นกลับไปให้ช่างเหล็กทำใหม่
แสดงว่าโปรแกรมเนี่ยก็คือยืดหยุ่นตามตามเขาเรียกว่าอะไรตามแนวทางของคุณหมอแล้วก็คนไข้ด้วย
ใช่ ใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับก็คือเป็นการคือต้องคุยกันก่อน
ใช่
ใช่ไหม
ค่ะ มันก็เป็นเหมือนการคุยกันทั้งสามฝ่ายปรับแก้กันจนว่าพอใจแล้ว
จนกว่าจะพอใจ
ใช่ เดี๋ยวจะโชว์ให้ดูว่าลักษณะที่ที่ได้มากลับมาจากตัว ตัวบริษัทเขาจะเป็นยังไง ถ้าอย่างอันนี้เป็นเคสคนไข้ของหมอเองค่ะ เขาก็จะมากลับมาเป็นโปรแกรมแบบนี้ ภาพในเครื่องก็จะเป็นภาพแบบ real ๆเลยว่าฟันเราหน้าตาเป็นยังไง เหงือกเป็นยังไง แต่ของอันนี้ก็เหมือนทำเป็นเหมือนคล้ายๆแอนิเมชันกลับคืนมานะคะ
อืม
เขาก็จะวางแผนเลยว่าอ่าเคสนี้เรามีแผนว่าเราจะปิดช่องว่างจากเดิมตอนแรกเนี้ยค่ะ เขาก็จะมีเป็นตัวหมุดตัวเล็กๆพวกเนี้ยมันก็ใช้ในการเขาจะเรียกว่าเป็น attachment เพื่อในการช่วย
อืม
ในการควบคุมตำแหน่งฟันในการเคลื่อนที่อ่าพอได้แผนการรักษาเนี้ยมาเราก็ตัวคุณหมอเองเนี่ยก็จะมาดูว่าเป็นแผนตามการรักษาเราไหมเราอยากจะปรับแก้ตรงไหนไหมก็สามารถทั้งคอมเมนต์ไปให้ช่างแลบเขาแก้ไขหรือว่าเราสามารถปรับ
อื
ขยับได้เองในตัวโปรแกรมนะคะพอได้โปรแกรมตัวนี้มาเราก็จะนัดคนไข้มาให้ดูว่าเรามีแผนการรักษาการขยับฟันประมาณนี้นะคนไข้มีอยากต้องการแก้ไขตรงไหนไหมแล้วก็อย่างที่บอกว่ามันก็จะสามารถปรับแก้ไขยืดหยุ่นส่งกันไปส่งกันมาจนกว่าเราจะพอใจ
ม
แล้วเราก็ถึงค่อยกดสั่งว่าโอเคเรา
อืม
approve แผนการรักษานี้เขาก็จะทำตัวเครื่องมือส่งเป็นชุดกลับคืนมาให้เรา
ก็คือทางบริษัทเขาจะเป็นคนทำมาให้
ใช่ค่ะมันก็ตัวเครื่องมือที่มามันก็จะมาเป็นแบบนี้ค่ะเป็นลักษณะเป็นเหมือน
อ๋อ
จะจะจะลักษณะคล้ายๆตัว retainer สายแต่ตัววัสดุมันจะแตกต่างกันนะคะก็จะเป็นในลักษณะนี้ส่งมาให้เป็นแพ็คแบบนี้เลยมันก็จำนวนชิ้นเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับเคสแต่ละเคสว่ามีการสบฟันต้องแก้ไขกันขนาดไหนจำนวนตั้งแต่มีตั้งแต่สิบ
อืม
ยี่สิบ สามสิบอันนี้ก็คือแล้วแต่เลยว่ามีการขยับกันขนาดไหนมันก็จะมาแบบแพ็คมาเป็นซองสไลด์แบบนี้เลยค่ะเขาจะมาเป็นกล่องเป็นแพ็คอันนี้คือตัวอย่างที่เอาไว้ให้ดูให้อธิบายว่าเออลักษณะการชิ้นงานจะเป็นมาแบบไหนค่ะก็จะเป็นในลักษณะนี้
อ๋อ อื ม อืม นี่เขาได้เป็นลูกเหงือกไปอย่างนี้ด้วยเลยไหมคะ
ไม่ไม่ <laughs> คนไข้จะได้เป็นอันนี้มันก็จะเป็น
อ๋อ
ในหนึ่งซองเนี่ยก็จะเป็นหนึ่งชุดมีฟันบนฟันล่างอย่างเงี้ยค่ะเออเราก็สำหรับหนึ่งครั้งที่เราเปลี่ยนเครื่องมือกัน
อืม
ก็จะเป็นในลักษณะแบบนี้ไป
ผมมีเรื่องสงสัยครับ
อืม
เห็นมาหลายที่ละ
อืม
อันเนี้ย ที่เป็นดอกจันตรงเนี้ยมันคืออะไร
อันนี้จริงๆเป็นฝา Invisalign ค่ะ
อ๋
อื
แต่ว่าเขาก็จะ
อ
ม
มีตัว label ไว้ว่ามันเป็นชุดที่เท่าไหร่เผื่อถ้าคนไข้จำไม่ได้ว่าตอนนี้เราใส่ชุดที่เท่าไหร่กันอยู่แล้วมันก็จะมีตัวเลขอยู่ชุดที่หนึ่งชุดที่สองเป็น
อืม
upper lower อย่างเงี้ยค่ะ
อื
ก็จะแยกกัน
อืมก็
ม
มีเป็นตัว label เล็กๆอยู่ให้คนไข้สังเกตได้
คือบอก แล้วที่เขาบอกบอกกันว่าเป็นการจัดแบบใสอะค่ะอันเนี้ยมันใสจนแบบมองไม่เห็นเลยหรือเปล่า
ถ้าถามว่ามันไม่เห็นเลยไหมก็หมอว่าก็ยังเห็นนะแต่ว่าถามว่าถ้าเราไม่ได้สังเกตเราก็จะไม่เห็นบางทีเราอาจจะแบบดูในทีวี ดาราบางคนก็ใส่แต่บางทีถ้าคนทั่วไปอาจจะไม่เห็นแต่ถ้าด้วยความเป็นทันตแพทย์คือเราเราอยู่กับฟันมาตลอดเวลาเราก็จะเห็นแล้วว่าดูดูเหมือนมีนิดนิดเออเหมือนสังเกตได้หน่อยๆค่ะมันจะไม่ได้แบบถึงขั้นใสจนแบบอ๋อดูดูไม่เห็นเลยก็ไม่ใช่เพราะว่าแต่ว่ามันก็ค่อนข้างค่อนข้างเนียน พอส
ควรแล้วแบบแล้วแบบนี้แบบแบบที่หลิงจัดอย่างเงี้ยค่ะกับแบบ Invisalign อันเนี้ยมันมีข้อแตกต่างกันยังไงคะ
ส่วนใหญ่ข้อแตกต่างที่เห็นชัดๆเลยคือการมองเห็นและไม่เห็น
อืมแค่นั้น
เอ่อเป็น มันก็ไม่ใช่แค่นั้นเป็นตัวหลักที่เป็นคนส่วนใหญ่ก็เลือก เพราะว่าเรื่องความสะดวกสบายในการในการจัด อันนี้เป็นเครื่องมือแบบถอดได้อืมแล้วก็เป็นลักษณะใสพอคนคนก็จะมองไม่ค่อยเห็น ส่วนใหญ่เขาก็จะชอบในกรณีแบบว่าอายุเยอะแล้วหรือต้องเข้าสังคมอะไรเงี้ยค่ะเราก็ไม่อยากให้ใครมาเห็นว่าเราจัดฟันอยู่นะมีเหล็กมีสีอยู่ในปากค่ะก็จะเป็นข้อดีของตัว Invisalign อืมการใช้งานแล้วก็มันก็จะไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องอ่าถ้ามี bracket หลุดการแตกหักหรือการอุบัติเหตุในปากอะไรเงี้ยค่ะมันก็จะหลีกเลี่ยงในผลอันนั้นไป
อยากรู้ว่าถ้าเป็นคนที่ไม่เคยดัดฟันมาก่อนเลยแบบนี้ค่ะแล้วเขาอยากจะมาเริ่มที่แบบใสแบบนี้มันเป็นไปได้ไหมคะ
อืม อืม ได้ค่ะ
ได้เหมือนกัน
จริงๆมันเป็นแค่ลักษณะแค่ตัวเลือกของเครื่องมือที่ใช้ในการจัดฟันคือแผนการจัดฟันเนี่ยมันมันมีอยู่แล้วสมมติเราฟันซ้อนเกเราก็มีแผนการจัดฟันเป็นแบบนี้แค่เราเลือกว่าเราจะใช้เครื่องมือชนิดไหนก็มีตั้งแต่แบบแบบเหล็กแบบ diamond แล้วก็แบบใสคือทุกเครื่องมือเนี่ยมันก็เป็นแค่แค่เครื่องมือในการนำพาไปสู่จุดหมายวางแผนการรักษายังไงก็ยังไง
อ๋อสุดท้ายแล้วก็อยู่ที่เราเลือกอยู่ดี
แล้วแต่เรา ใช่
การเคลื่อนของฟันของ Invisalign จะเคลื่อนเหมือนกับแบบ bracket แบบนี้ไหม
ก็มันก็เคลื่อนแต่ว่าก็จะมีข้อดีคือมันสามารถเคลื่อนในแต่ละซี่พร้อมๆกันในระยะทางสั้นๆบางทีก็จะทำให้คนไข้รู้สึกว่าอ่าไม่ค่อยเคืองไม่ค่อยเจ็บอาการเจ็บมันจะน้อยกว่าอะไรเงี้ยค่ะมันก็สามารถเคลื่อนในการเคลื่อนฟันบางบางประเภทได้ดีกว่าแบบเหล็ก
อืมถ้าเป็นคนที่เขาสูบบุหรี่
อืม
แล้วมาจัดฟันแบบนี้มันมีผลอะไรไหม
จริงๆหมอว่าก็ไม่ยังไงการสูบบุหรี่มันก็มีผลต่อการจัดฟันในในทั้งเครื่องมือทั้งสองแบบอยู่ดีเพราะว่ามีผลต่อเหงือกมีผลต่อกระดูกเกี่ยวกับการดูแลสุขภาพช่องปากเขาบอกว่ามันก็มีผลอยู่ทั้งคู่
อืมก็ควรจะ
อาจจะทำให้ให้การรักษาเรื่องความสุขภาพช่องปากเรื่องเหงือกเรื่องกระดูกอะไรเงี้ยค่ะมันไม่ดีตามไปด้วยในคนไข้ที่สูบบุหรี่อะไรเงี้ยแต่ว่าถามว่าแบบผลกับการจัดฟันแบบ Invisalign การสูบบุหรี่ไม่น่าจะมีผลแตกต่างจากคนไข้ที่จัดฟันแบบติดแน่นแต่ว่าเรื่องการติดสีอันเนี้ยเออก็เป็นเรื่องปกติของคนไข้ที่สูบบุหรี่ฟันมันก็จะเป็นคราบๆมันก็จะทำให้ตัวเครื่องมือติดเป็นคราบด้วย
อืม ก็คือคนที่สูบบุหรี่หรือดื่มแอลกอฮอล์ก็คือจัดได้เหมือนกันเพียงแต่ว่ามันจะมีผลกับสีของฟัน
ใช่ ผลของสีของฟันเรื่องสุขภาพช่องปาก
ด้วย
ใช่
ลองฟังไว้เป็นทางเลือกดูนะคะว่าสนใจแบบ Invisalign หรือว่าสนใจแบบเหล็กติดแน่นใช่ไหมคะเขาเรียกอย่างนั้นเนาะเราก็จะตามๆเขาไปแล้วแหละตอนแรกตอนแรกเราก็จะแบบว่าเหมือนเป็น bracket เป็นเหล็กดัดฟั
เป็นเหล็กจัดฟันเป็นอะไรก็แล้วแต่ก็ค่ะลองศึกษาดูค่ะ
เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนก็ต้องขอขอบคุณคุณหมอตาต้ามากเลยนะคะ ที่ให้เกียรติมาตอบคำถามอันแสนวุ่นวายของพวกเรานะคะ สรุปเลยแล้วกันสำหรับการจัดฟันแบบ Invisalign หรือการจัดฟันรูปแบบใหม่แบบใสที่ทุกคนได้ยินกันบ่อยๆนะคะ การจัดฟันแบบ Invisalign กับการจัดฟันแบบธรรมดาที่เป็นแบบหลิงอย่างนี้เนี่ยนะคะ ก็ไม่ต่างกันค่ะอย่างที่คุณหมอบอก มันจะคล้ายๆเหมือนประมาณว่าเราต้องการที่จะนั่งรถด่วนไปที่เชียงใหม่ก็แค่นั้นเองนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยขึ้นอยู่กับความพอใจของแต่ละคนหรือว่าทรัพยากรในกระเป๋าของคุณแล้วกันนะคะ ว่าคุณอยากจะเลือกแบบไหนยังไงก็ คิดว่าคลิปนี้นะคะน่าจะช่วยเป็นสิ่งที่ทำให้ทุกคนเนี่ยได้ ศึกษาก่อนทำหรือว่าศึกษาก่อนตัดสินใจที่จะทำอะไรก็แล้วแต่นะคะยังไงฝากไว้ด้วย แล้วก็สุดท้ายนี้นะคะ ฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้หลิงด้วยการกดไลค์กดแชร์กด subscribe ที่ช่องนี้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้สามารถทำคลิปต่อๆไปให้ทุกคนได้ชม แล้วครั้งหน้าเราจะมารีวิวอะไรกับที่นี่ก็ติดตามชมด้วยนะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบาย